อันนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ Q1000 นะครับตัวนี้ ซึ่งเป็น 2K กล้องหน้ากล้องหลัง Duo เนี่ย 2K เลยหน้าหลังเลย นะครับ วิธีการขั้นตอนต่อไปคือวิธีการเชื่อมต่อ Application กับตัวกล้องนะครับ เราจะใช้ Application ตัวนี้ครับ Application ชื่อว่า Dash Cam Link นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ โอเค วิธีการเชื่อมต่อหนึ่งเลย เรามาดูที่ Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi ค้นหา จะเจอคำว่า Thinkware อันนี้ทำการเชื่อมต่อไปแล้ว นะครับ มันก็เชื่อมต่ออัตโนมัติเลยเมื่อเราเปิด Wi-Fi เราจะเชื่อมต่อได้เฉพาะตอนที่เราสตาร์ทรถหรือว่า on switch กุญแจรถไว้นะครับ ให้กล้องทำงานเราเชื่อมต่อเขาได้ นะครับ แต่แนะนำให้จอดรถในที่ปลอดภัยก่อนนะครับ ก่อนทำการเชื่อมต่อ นะครับ ไม่ควรเชื่อมต่อขณะขับรถ นะครับ โอเค พอเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเข้าหน้าแอปได้เลยครับ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้าตา Application ที่เชื่อมต่อแล้วจะเป็นแบบนี้ นะครับ กล้องเขาจะบอกว่าได้ทำการเชื่อมต่อแล้ว นะครับ สีฟ้า Live View ก็คือดูมุมกล้อง คลิกเข้าไป มุมกล้องขึ้นมา อันนี้มุมด้านหน้าเรา นะครับ เห็นครอบคลุมหน้ารถหมดเลย นะครับ ถ้าจะดูมุมด้านหลังล่ะ แตะหน้าจอหนึ่งที เจอตัว R แตะไปครับ เดี๋ยวก็รอเขาโหลดอันนี้จะเป็นมุมกล้องด้านหลัง นะครับ เป็นรถกระบะนะครับ คันนี้เป็น Ford Raptor ตัวใหม่นะครับ รถกระบะเห็นเต็มเลย นะครับ ความคมชัด 2K หน้าหลังเลย ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อมารายชื่อไฟล์ที่เราใช้กัน ที่กล้องเขาบันทึกให้เราเขาจะแยกเหตุการณ์ไว้ให้เราพวกนี้นะครับ ก็จะมีต่อเนื่องเหตุการณ์ต่อเนื่อง ตรวจจับการเคลื่อนไหวโหมด เหตุการณ์การจอดรถพวกนี้เขาจะแยกเอาไว้ จะแบ่งเอาไว้ต่อเนื่องก็คือเราขับขี่ปกตินั่นเองนะครับ F ด้านหน้า R ด้านหลัง แล้วก็ดูปีเดือนวันไป แล้วก็เลือกดูเหตุการณ์ไป นะครับ ส่วนต่อมาเหตุการณ์ต่อเนื่อง อันนี้ก็คือมีแรงสั่นสะเทือนตอนขับรถนะครับ อันนี้ยังไม่มีไฟล์ก็ยังไม่ได้ขับ นะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวก็คือ ตรวจจับการเคลื่อนไหวก็คือตอนที่เราจอดรถล็อกรถแล้วนะครับ มีอะไรเคลื่อนไหวหน้ารถจะอยู่ในนี้ นะครับ จะแยกไว้ให้ เหตุการณ์การจอดรถก็คือตอนจอดรถล็อกรถเหมือนกัน มี เหตุการณ์แรงสั่นสะเทือนก็คือ มีรถมาถอยชนเราอะไรพวกนี้แล้วกล้องมันจับแรงสั่นสะเทือนได้จะอยู่ในนี้ นี่จะหลักๆจะมีสี่เหตุการณ์นี้ที่เราใช้ นะครับ โอเค ประมาณนี้ เอามาเลือกดูเอาอันนี้เราไม่ได้เซตอะไรก็ไม่จำเป็นต้องต่อครับ
ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
ปิดไปเลย แอปนี้มีเอาไว้เพื่อทำการโหลดแค่นั้นเองโหลดคลิปวิดีโอลงมือถือเพื่อแชร์ให้ประกันแชร์ให้ตำรวจ นะครับ แค่นี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวใหม่เลยกล้อง Q1000 Thinkware Q1000 ตัวนี้ นะครับกับทีมงาน High Tech Micro System นะครับหรือว่า HMSTHAILAND ของเรา นะครับกับรถตัวนี้จะเป็น Ford Raptor ตัวใหม่เลยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ